สวัสดีครับเช่นเคยครับวันนี้ ไปตลาดได้ผักขี้หูดภาษาเหนือผักขี้หูด ผักขี้หูดนี่จะเป็นผักประจำ คนภาคเหนือเนาะ ประมาณนี้ไปเด็ดก่อนแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆใช้เม็ดมัน ใช้ยอดเหมือนฝักอ่อนครับเนาะไปหั่นล้างให้สะอาดแล้วก็หั่น เป็นผักพื้นเมืองของทางเหนือ ลองมาผัดอกไก่ดูครับมันก็รสชาติดี ที่สำคัญไม่มีสารเคมี เปิดแก๊สให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำลงไปก่อนแทนน้ำมันนะครับเมนูผมจะไม่แช่น้ำมัน ล้างกระทะก็ง่ายล้างจานก็ง่ายครับที่สำคัญ ลำไส้เราก็ทำงานง่ายทำงานไม่ยากเนาะ สไตล์ผมก็จะใส่ กระเทียมถ้าโดยทั่วไปนะถ้าคนเราจะทำเนาะโดยทั่วไปก็จะใส่กระเทียมแล้วก็หอมแดงคลุกกันก็ได้ครับผมก็จะใส่ เม็ดพริกไทยสด ใบมะกรูดกระชายแล้วก็พริกเอาไป โขลกพอหยาบ ผัดให้มันหอมก่อนผมชอบสไตล์นี้เนาะ ทำไมต้องเป็นอกไก่เพราะว่าอกไก่เป็น เนื้อที่ มีโปรตีนเยอะครับแล้วก็ไขมันไม่มีเลย แล้วมันเหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักหรือคนต้องการดูแลสุขภาพครับ จะเน้นอกไก่เน้นสมุนไพรผมจะเน้นสมุนไพรนะเมนูผม ถ้าคนไม่ชอบตัวไหนตัดออกได้ครับ ที่หลักๆก็จะเป็นกระเทียมกับหอมแดง พอเริ่มหอมแล้วก็ใส่อกไก่ลงไปครับ พออกไก่สุกแล้วผมก็จะใส่ผักขี้หูดลงไป เห็นแม่ค้าบอกว่าเอาไว้กินกับพวกน้ำพริกอร่อย เอาไปทำพวกต้มมันก็ได้ครับแต่ผมจะเอามาผัด เราก็ผัดได้ครับก็โอเคอยู่ก็เลยมาผัดดู มันก็จะเหมือน ถั่วฝักยาวเนาะหรือไม่ก็ผัดถั่วแระอะไรอย่างเงี้ยครับ ถั่วลันเตา พอเริ่มสุกแล้วก็ใส่น้ำมันหอยลงไป แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียว สุดท้ายท้ายสุดผมจะใส่พริกชี้ฟ้าแดงลงไป จริงๆแล้วก็เสร็จแล้วถ้าคนไม่ชอบทานเผ็ดเนาะ ผมจะใส่พริกชี้ฟ้าแดงไปนิดนึง เพิ่มสีสันน่ารับประทานดีครับ แล้วก็ปิดแก๊สแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เช่นเคยนะครับเมนูไม่ง้อน้ำมันนะครับ ผมทำช่องนี้ขึ้นมาเพื่อหวังว่าจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดีมีรูปร่างที่ดีนะครับ ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ